สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เพื่อไทยมีมติไม่รับร่างงบปี หกห้า เหตุไม่ไว้วางใจบิ๊กตู่ ชี้จัดสรรล้มเหลว นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สสนครราชสีมา ในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีสภาพิจารณาผ่านร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าตลอดการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ นับตั้งแต่วาระหนึ่งถึงวาระสาม สสพรรคเพื่อไทยและกรรมาธิการงบประมาณของพรรคเพื่อไทยทุกคน ได้พยายามตรวจสอบการออกแบบงบประมาณโดยละเอียด เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์และวิกฤตของประเทศขณะนี้ แต่ผลปรากฏว่าการจัดสรรงบประมาณฉบับนี้กลับไม่ตอบโจทย์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงหากคำนึงถึงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับผลกระทบในทุกหย่อมหญ้าขณะนี้ รัฐบาลควรจะออกแบบและจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสม รวดเร็ว และทันการ ต่อการแก้ไขปัญหาและเยียวยาพี่น้องประชาชน จากผลกระทบต่างๆให้มากที่สุด แต่สิ่งที่รัฐบาลมอบให้ประชาชน กลับเป็นแนวทางที่ผิดทิศผิดทาง และไร้แนวทางในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศชาติ ประกอบกับมาตรการการบังคับต่างๆ เพื่อควบคุมโรคระบาดของรัฐบาลที่ออกมา ยิ่งส่งผลให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น และยิ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ส่งผลให้ผู้คนต้องหยุดงาน ว่างงาน ขาดรายได้กิจการห้างร้านต่างๆ ต้องหยุดกิจการทางเศรษฐกิจ ซ้ำร้ายอาจถึงขั้นต้องปิดกิจการ เลิกกิจการ เนื่องจากแบกรับผลกระทบจากคำสั่งของภาครัฐไม่ไหวอีกต่อไป นายประเสริฐกล่าวอีกว่า ปัญหาสำคัญของพี่น้องชาวเกษตรกร ซึ่งถือเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศ ที่กำลังเดือดร้อนจากปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำอย่างต่อเนื่อง มาตลอด เจ็ด ปีของการบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นราคาข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์ม ยางพารา ลำไย มังคุด ลองกอง และพืชผักผลไม้ต่างๆ ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาขณะนี้ กลับละทิ้งพี่น้องชาวเกษตรกร และไม่มีความชัดเจนในการจัดสรรงบประมาณ เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอีกด้วย นายประเสริฐยังกล่าวต่อว่า ปัญหาหลักที่ส่งผลให้ร่างงบประมาณฉบับนี้มีปัญหานั้น มาจากรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพ บริหารประเทศผิดพลาด ไม่มีความรู้ความสามารถ และไม่มีความเข้าอกเข้าใจในความทุกข์ร้อนของประชาชนอย่างแท้จริง จนส่งผลให้การจัดสรรงบประมาณ ไม่มีประสิทธิภาพ และไม่สอดคล้องต่อความต้องการของประชาชน ซ้ำร้าย หลายโครงการยังส่อว่าอาจจะเกิดการทุจริต แอบแฝงการเอื้อประโยชน์ของพวกพ้อง และการหาประโยชน์ของทางการเมือง จากงบประมาณ หากปล่อยให้ผ่านไป อาจสร้างภาระหนี้สินซ้ำเติมให้ประเทศชาติและประชาชน พรรคเพื่อไทยไม่ยอมรับการจัดสรรงบประมาณที่ล้มเหลวจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ หากมีการนำงบประมาณไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มข้น เพื่อให้มีการใช้เม็ดเงินอย่างคุ้มค่า และป้องกันไม่ให้เกิดการคอร์รัปชัน และไม่ไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาบริหารประเทศชาติ ให้ล้มเหลวซ้ำซากอยู่ในตำแหน่งอีกต่อไป และขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เห็นแก่ชีวิตความเป็นอยู่และลมหายใจของพี่น้องประชาชน ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความผิดพลาดของรัฐบาล โปรดจงพิจารณาตัวเอง และเปิดทางให้ผู้มีความรู้ความสามารถ เข้ามาแก้ไขวิกฤตประเทศโดยเร็ว ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และเลวร้ายมากกว่าเกินจะแก้ไข เลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News